สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคม 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของราศีมิถุนกัน มิถุนเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมธาตุลมปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิดเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณมิถุนกันนะคะ คุณมิถุน ก่อนจะเข้าไปดูคลิปอาจารย์ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะ คุณมิถุนกับคนรักเป็นอย่างไรบ้าง คนรักที่มีประเด็นเป็นปัญหากันนะคะ ตัวของคุณมิถุนเป็นอย่างไรบ้าง10ถ้วย Eight of Swords The Hermit The Hangman The Devil เรื่องราวของคนรักของคุณมิถุนนะคะ คนรักของคุณมิถุนคนที่มีประเด็นเป็นปัญหากับมิถุนอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง3ดาบ10เหรียญ3ถ้วย Queen of Pentacles Knight of Cups ในอดีตที่ผ่านมาล่ะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรกันบ้าง King of Cups 7เหรียญ The Lover 6ถ้วย และ8ถ้วย คุณมิถุนนะคะ ช่วงนี้คุณปกติก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีความสุขกันดีนะในครอบครัว คุณพยายามที่จะประคองเรื่องราว รู้ว่ามันยาก รู้ว่ามันลำบากนะคะ แต่อยากพยายามที่จะประคองเรื่องราวของการใช้ชีวิตครอบครัวหรือเรื่องราวของ การประคองครอบครัวเนาะไปให้ได้ พยายามรู้แล้วว่ามันยาก มันลำบาก มันมีปัญหา มันมีประเด็น แต่พยายามประคอง ช่วงนี้คุณสองคนนะคะ ทั้งคุณและคนรักของคุณอาจจะเงียบใครเงียบมันนะ เป็นห่วงกันไหมเป็นห่วงกัน ยังห่วงกันยังรู้สึก ยังผูกบ่วงผูกห่วงกันและกันอยู่เลยนะคะ แต่ต่างฝ่ายต่างเงียบใส่กันนะ แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรเลย คุณมิถุนเอง ตัวคุณมิถุนเองก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่แก้ไขสถานการณ์ รู้แหละว่ามันเป็นประเด็นเป็นปัญหาก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็แก้ไขอะไรแล้วหรือพูดอะไรแล้วหรือทำอะไรแล้ว มันก็ไม่มีผลไม่มีประโยชน์อะไรก็เลยเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็นิ่งเงียบ เฉยรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะประมาณนั้น ถึงแม้คนรักจะทำอะไรออกมาคุณมิถุนก็น่าจะนิ่งเงียบนะคะดูนิ่งและดูเพราะว่าทุกอย่างฉันทำมาหมดแล้วประมาณนั้นนะคะทีนี้คนรักของคุณมิถุนนะคะอาจจะมีเรื่องราวของความรักสามเศร้าเกิดขึ้นในตำแหน่งของคนรักของคุณมิถุน คำว่าความรักสามเศร้ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องราวของความรักชู้สาวอย่างเดียวนะคะหรือสามารถเป็นไปได้ด้วยหรือไม่เป็นไปได้ก็ได้อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะคนเป็นญาติสนิทอะไรก็ช่างที่เข้ามาวุ่นวายความรักที่มาเป็นประเด็นเป็นปัญหามีเรื่องมากกว่าเราสองคนนั่นแหละนะคะประมาณนั้น ตัวของคนรักของคุณก็รู้สึกว่า ช่วงนี้อาจจะมีการสังสรรค์ happy party บ่อยนะคะไปงานเลี้ยงโน่นนี่นั่นบ่อยช่วงนี้เนาะออกงานเลี้ยงบ่อยจึงทำให้คุณมิถุนเองอาจจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจก็ได้นะคะแต่ไพ่ก็อาจจะสลับกันได้นะเพราะมันเป็นไพ่โดยรวม คุณมิถุนอาจจะเป็นฝ่ายไป happy party เองก็ได้นะคะ หรือไม่งั้นก็เป็นตำแหน่งของเขาเนาะมีการไปจัดงานสังสรรค์ไปร่วมงานแต่งงานบวชหรืองานอะไรก็ไม่รู้นะมันมีงานโน่นนี่นั่นหรือเป็นงานที่ happy party กันในกลุ่มเพื่อนฝูงหรือเพื่อนที่ทำงานกันก็ได้นะมีเรื่องราวของการที่ คนรักของคุณน่ะได้เข้าไป take care ดูแลเอาใจใส่ใครคนอื่นที่นอกเหนือจากเราจึงทำให้ตัวของคุณมิถุนเองก็มีความรู้สึกน้อยใจก็ได้นะที่มันมีเหมือนว่าเฮ้ยไปตรงนั้นบ่อยแล้วก็เหมือนไป take care คนอื่นที่ไม่ใช่เราอะรู้สึกว่าทำไมเขามีเหมือนเขาแบบเขาเป็นคนอื่นแต่ทำไมเขาถึงแลดูว่าได้การ take care มากกว่าเราก็ได้นะประมาณนั้นนะคะตัวของคุณมิถุนเองก็รู้สึก รู้แหละว่ามันเป็นประเด็นแต่เลือกที่จะเงียบดีกว่านะคะรอดูสถานการณ์ไปก่อนก็ได้นะหรือว่าอาจจะทำอะไรทุกอย่างแล้วแหละแต่ทำแล้วมันไม่ได้ผลอะไรก็เลยเลือกที่จะรอดูประมาณนั้นทีนี้ในอดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณทั้งคู่มันอาจจะมีเรื่องราวของความรักที่อยู่ไกลกัน ความรักที่มันมีประเด็นเป็นปัญหาความรักที่เคยห่างออกถอยออกแล้วก็กลับมาดีกัน แล้วก็เป็นประเด็นแบบนี้อีกนะคะเหมือนกับเรื่องมันเคยเกิดแล้วแล้วมันก็เป็นอีกทีนี้การเป็นครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจพิจารณาดูว่าจะเอาไงดี จะพอหรือว่าจะไปต่อ ประมาณนั้นนะคะเหมือนกับพิจารณาดูว่าความรักของเรามันเริ่มห่างออกห่างออกก่อนหน้านั้นเคยมีปัญหาเรื่องราวแบบนี้มาแล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหานั้นอยู่ถึงแม้จะกลับมาแต่ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นประเด็นอยู่เหมือนเดิมจนทำให้คุณมิถุนรู้สึกว่าหรือคนรักของคุณมิถุนก็ได้นะมีความรู้สึกว่าจะไปต่อหรือจะพอเท่านี้ดีกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นประเด็นอยู่อาจจะเขาเรียกว่าอยู่ห่างกันถอยออกกันคนละก้าวสองก้าวไปอยู่ในพื้นที่ safe zone ของใครของมันนะคะในใจลึกๆก็หวังว่าจะกลับมาดีกันได้อยู่แต่ด้วยความที่มีความรู้สึกว่า มันจะไปรอดไหมล่ะประมาณนั้นนะคะก็เลยทำให้คุณสองคนมีความรู้สึกลังเลสงสัยอยู่จะเอาไงดีแต่ก็เฝ้าดูเฝ้ามองกันอยู่ในความสัมพันธ์นะคะทั้งคุณและเขาเฝ้าดูเฝ้ามองกันอยู่แต่บางคนรักของคุณมิถุนอาจจะยังใช้พฤติกรรมการทำพฤติกรรมแบบ happy party ได้อยู่ทั้งที่การ happy party ก็ยังเฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องราวของคนรักอยู่เสมอแหละแต่ก็ยังไปได้อยู่ยังสังสรรค์ได้อยู่ นะคะหรือว่ามีเรื่องราวของการที่เขาอาจจะมีการไปกับเพื่อนฝูงกินเหล้าเมาสุราก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นงานปาร์ตี้ทางสังสรรค์แบบชนิดที่แบบว่าออกงานออกการออกเดทกันกับคนอื่นก็ได้อาจจะเป็นเรื่องราวของการไปกับเพื่อนฝูงกินเหล้าเมายากันในกลุ่มของ ในกลุ่มของเขาก็ได้นะทีนี้ขอดูซิถ้าคุณมิถุนนะพูดได้บอกได้ คุณมิถุนจะบอกคนรักว่าอะไร2 เหรียญ3 เหรียญ The Chariot สามไม้ <laughs> จะออก2ก็ไม่2จะ3ก็ไม่3 3ไม้แล้วก็ The Emperor นะคะ ถ้าคุณมิถุนพูดได้จะบอกว่า มันมีเรื่องราวของ ความรักที่มันมากกว่าเราสองคนแน่นอนแหละนะคะเพราะว่า เราพิจารณามาระยะหนึ่งแล้วนะคะเฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องราวนี้มานานแล้วแล้วมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วแล้วมันกลับมาก็ยังเป็นแบบเดิมยังเป็นเรื่องราวแบบเดิมๆซึ่งฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อย กับเรื่องราวนั้นเหลือเกินแต่ฉันก็ยังมีความมุ่งหวังว่า เรื่องราวความรักของเรามันจะกลับมาดีได้ ฉันยังมีความหวังในเรื่องราวตรงนั้นอยู่นะคะยังอยากที่จะให้คนรักกลับมานะคะมิถุนอยากให้คนรักกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับมาเป็นเรื่องราวของการที่จะไปต่อด้วยกันแค่สองคนได้ไหมที่ไม่ต้องมีสามถ้าเรื่องนั้นตรงนั้นมันเคลียร์ได้ทุกอย่างมันก็จบนะเราก็ไปกันต่อได้ในความสัมพันธ์นะคะแต่มิถุนก็จริงๆก็ลึกๆก็รู้อยู่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ก็ยังมีความหวังนะคะเขาเรียกว่าหวังเล็กๆที่อยากที่จะให้คนรักกลับมาเดินต่อไปด้วยกันในเรื่องราวความรักนะคะอีกครั้งเนาะประมาณนั้น ทีนี้ดูคนรักของคุณมิถุนสิ ถ้าพูดได้ตอบได้ล่ะคนรักของคุณมิถุนจะตอบว่าอะไร กระโดดกระด้องกระแดงกระดึง <laughs> เจ็ดดาบมีแผนการวิธีการ Temperance เปลี่ยนแปลง2ดาบคิดกังวลเลือกได้ไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก4เหรียญก็ยังกอดกันไว้อยู่ในใจและ Page of Cup ก็คือความรักใหม่เกิดขึ้น ถ้าคนรักคุณมิถุนตอบได้จะบอกว่า ฉันพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่แต่ด้วยความที่ว่ามันก็มีเรื่องราวของความรักใหม่มันเกิดขึ้นจริงๆมันได้เป็นไปแล้วนะคะแล้วก็ฉันก็พยายามที่จะทำพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงแต่บางครั้งมันก็ยังมีแอบเลยก็ยอมรับว่าแอบที่จะไปแอบที่จะทำเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันได้มีความรักใหม่เกิดขึ้นแล้วมันเลือกไม่ได้จริงๆเพราะว่าก็รักพี่เสียดายน้องนะคะคนนั้นก็ดีคนนี้ก็เป็นความรักที่อยู่ในใจที่รู้สึกว่ามันขาดกันไม่ได้มันทิ้งกันไม่ได้แล้วมันก็ห่างออกจากกันไม่ได้แต่ด้วยความที่ว่ามันก็มีความแอบนะคะทำอะไรแอบซ่อนแอบแฝงไปแล้วมันได้ทำไปแล้วมันได้เป็นไปแล้วมันก็จะให้ขาดจากทั้งนั้นเลยมันก็ไม่ได้แต่พยายามที่จะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ก็ประมาณว่าขอเวลาหน่อยนะคะแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดนี่คือความหมายของคนรักของคุณมิถุนไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากที่จะให้ความรักมันเป็นความรักแบบสามเศร้าเนาะแต่อาจารย์บอกเลยถ้ามันเป็นไปแล้วค่อยๆค่อยๆออกจากความสัมพันธ์นะคะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆประคองกันเพราะว่าทุกวันนี้เรื่องราวของความรักแบบโซเชียลมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากแล้วอาจารย์บอกเลยว่ามันแทบจะทุกคู่นั่นแหละที่มีเรื่องราวของความรักสามเศร้านะคะ มันเหมือนกับว่ามันกลืนชีวิตของมนุษย์ ส่วนมากไปแล้วอ่ะเรื่องราวความรักสามเศร้าอ่ะ นะคะก็ค่อยๆออกจากความสัมพันธ์เนาะถ้ารู้ว่าความรักที่มันรู้สึกมันไปไม่ได้ก็ค่อยๆออกเนาะ ก็ดูว่าใครที่ดีที่สุดกับเราแล้วกันเนาะอันนี้คือเรื่องราวของ คุณรักของคุณมิถุนที่จะบอกคุณมิถุนได้นะคะทีนี้ขอดูซิว่าเรื่องราวของคุณทั้งคู่เราจะไปรอดกันไหวไหมเนี่ยจะไปกันไหวไหม กระเด็นออกมาก่อนเพื่อนเลย9ดาบ เครียดมากจะพยายามนะคะเครียดมากคิดเยอะอยู่จะพยายามทำให้ได้ในสิ่งที่เธอต้องการถึงแม้ว่าความรักซ่อนแอบมันยังอยู่ นะคะแล้วฉันก็รู้สึกอึดอัดเหลือเกินในความสัมพันธ์ของอีกฝ่ายนะคะที่รู้สึกว่ามันอึดอัดเหลือเกินแต่จะพยายามทำให้ได้จะพยายามแก้ไขความต้องการที่มันเกินเขาเรียกว่ามัน คือถ้าพูดง่ายๆก็คือมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มาก มากเขาเรียกว่าเกินพิกัดอะปกติมันก็คู่นึงมันก็มีแค่คนเดียวถูกป่ะเราระหว่างเราสองคนแต่ทีนี้ด้วยความมันมีคนที่สามเข้ามามันมากกว่ามันเกินมันล้นมันจึงทำให้ความรักมันจึงไม่ราบรื่นนะคะ ก็จะมีเรื่องราวของคุณทั้งคู่แหละยังอึดอัดอาจารย์บอกเลยว่าคุณสองคนยังอึดอัดในเรื่องราวของความรักซ่อนแอบอยู่ตรงนี้ยังไม่เคลียร์นะคะแล้วก็ยังเครียดยังปวดหัวเวียนเกล้าอยู่ยังอึดอัดแล้วก็อยากออกมันก็ออกไม่ได้อยู่ยังไงก็ยังออกไม่ได้อยู่นะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกว่ามันยังคาราคาซังอยู่นั่นแหละตามที่อาจารย์เห็นนะนี่คือเรื่องราวของคุณมิถุนอยู่ช่วงนี้นะคะ อึดอัดแหละก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะก็พยายามหวังที่จะให้คนรักกลับมาเป็นปกติคนรักก็ด้วยความที่มันก็เป็นไปแล้วก็พยายามอยู่นะคะแต่ด้วยการเลือกมันเลือกไม่ได้จริงๆตัดสินใจเลือกไม่ได้ รักคุณมิถุนก็รักแล้วก็คนรักของคุณมิถุนที่มีใหม่เขาก็รู้สึกว่ารักคนนั้นแต่อย่าลืมว่าไพ่สลับกันได้นะตัวของคุณมิถุนเองอาจจะเป็นฝ่ายที่มีใหม่ก็ได้ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตัดสินใจนี่คือไพ่โดยรวมบางคนตรงบางคนไม่ตรงนะคะแต่ถ้าเนื้อเรื่องมันเป็นลักษณะนี้จับพลิกด้านกันเองแต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์หาอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์โทรไลน์นะ 088453 0884531019 นะคะ 0884531019 add ไลน์เบอร์โทรมาแต่ถ้า add ไลน์เบอร์โทรไม่ติดก็ให้เข้าไปเป็น ID Line นะคะเดี๋ยวทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอให้อีกทีนึงแล้วก็ ค่าครูโปรโมชั่นกลางวันนะคะ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่าครู299 บาทค่ะมีเวลาดูดวง 45 นาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิด video call นะใครต้องการให้คนรักกลับมาก็ทักหาอาจารย์ได้ค่ะอาจารย์มีวิธีช่วยแต่ทุกคนต้องอยู่ที่พื้นฐานดวงของแต่ละคนนะคะว่าจะสามารถเอากลับมาได้แค่ไหนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากันนะคะ คิวดึกตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 21 นาฬิกานะคะถ้าใครไม่สะดวกกลางวันเลยก็ทักกลางคืนได้นะคะแต่กลางคืนไม่มีโปรโมชั่นนะเป็นค่าครูปกติ599 บาทค่ะใครสะดวกช่วงไหนทักมาหาอาจารย์ได้นะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ขอบคุณมากๆจากใจเลยค่ะ ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ